ว่าการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยฮะกมลาแฮร์ริสมีคะแนนนำขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
ผมไม่เชื่อจะเป็นคะแนนนำอย่างถาวรนะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นหวือหวาในการปราศัยครั้งแรกคือคนอเมริกันเป็นคนที่หวือหวานะครับเพราะว่าว่าถึงเวลาจะเลือกจริงๆเนี่ยคนอเมริกันก็จะดูว่าผลงานของกมลาแฮร์ริสมีอะไรมั่งกมลาแฮร์ริสเนี่ยในช่วงที่เป็นรองประธานาธิบดีไม่มีผลงานเลยนะครับไม่มีผลงานเลยแทบจะเรียกว่าไม่มีผลงานแม้แต่ชิ้นเดียว
อ๋อ
มีการระดมกันตรวจครั้งใหญ่และหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทรัมป์ก็ไบเดนก็ประกาศถอนตัวนั่นก็หมายความว่าคณะแพทย์ไม่คนใดคนหนึ่งหรือหลายคนเนี่ยให้ความเห็นว่าคุณจะถอนตัวเพราะคุณเป็นอัลไซเมอร์แล้วคุณเป็นคนป่วยแล้วคุณไม่ควรเป็นผู้นำแล้วมันอับอายขายหน้าประเทศชาติให้เห็นแก่ประเทศซึ่งเขาก็ฟังแล้วเขาก็ประกาศถอนตัวเมื่อถอนตัวโดยระบบของเขาเนี่ย
อ๋อ อืม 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 ค่ะ อืม
รองประธานาธิบดีก็ต้องขึ้นแทนและเขาก็ประกาศสนับสนุนกมลาแฮร์ริส ซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีอยู่เนี่ยให้ขึ้นตำแหน่งแทน
อืม
และผลจากการนี้ก็ปรากฏว่าการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยฮะกมลาแฮร์ริสมีคะแนนนำขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
ผมไม่เชื่อจะเป็นคะแนนนำอย่างถาวรนะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นหวือหวาในการปราศัยครั้งแรกคือคนอเมริกันเป็นคนที่หวือหวานะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า ว่าถึงเวลาจะเลือกจริงๆเนี่ยคนอเมริกันก็จะดูว่าผลงานของกมลาแฮร์ริสมีอะไรมั่ง กมลาแฮร์ริสเนี่ยในช่วงที่เป็นรองประธานาธิบดีไม่มีผลงานเลยนะครับ
อื
ไม่มีผลงานเลย
ม
แทบจะเรียกว่าไม่มีผลงานแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับและที่สำคัญตลอดเวลาที่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีเนี่ยไม่เคยให้บทบาทกมลาแฮร์ริสเลย
อ๋อ อืม
ใช้สอยบ้างคือไม่ใช้สอยทำอะไรเลยเป็นตัวประกอบเฉย ก็เหมือนกับถ้าเป็นเมืองไทยนะครับก็เหมือนกับข้าราชการผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่เอาผ้าไตรไปถวายพระ หรือเอาของไปแจกเด็กเท่านั้นน่ะกมลาแฮร์ริสก็มีบทบาทอยู่แค่นั้น ไม่มีบทบาทใดๆในกิจกรรมทางการเมืองของสหรัฐเลย นั่นก็หมายความว่าไบเดนเนี่ยเป็นความผิดพลาดข้อหนึ่งก็คือว่าไม่ส่งเสริมรองของตัวเนี่ย
อ๋อ
ให้พร้อมที่จะรับงานแทนตัว
อ๋อ
พอถึงเวลาขึ้นมาจะมาทุ่มสนับสนุนเนี่ยแต่ว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาก็มี
อ๋อ
record เนี่ยว่า ตลอดเวลาสมัยที่ กมลาแฮร์ริสเป็นประธานเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยคุณไม่มีผลงานอะไรเลย
ค่ะ
แล้วทรัมป์ก็ไม่ไบเดนก็ไม่ได้เคยให้บทบาทอะไรคุณเลย
อืม
ก็ตอนนี้ก็เชื่อแต่ความหวังว่าเป็นผู้หญิง นี่ความเป็นผู้หญิงเนี่ยทำให้เป็นชนะเลือกตั้งได้ได้หรือเปล่าก็ผมเชื่อคนอเมริกันไม่บ้องตื้นอย่างนั้นนะครับเขาต้องดูว่าคนนี้จะพาประเทศชาติเขารอดปลอดภัยไหมทีนี้เมื่อแข่งกับทรัมป์เนี่ย
อืม อืม
กมลาแฮร์ริสกับทรัมป์เนี่ยผมว่าทรัมป์ smart กว่า
อ้อ
แต่ว่ากมลาแฮร์ริสก็เป็นผู้หญิงเท่านั้นเอง
เพราะ พอ พอพูดถึงคุณหญิงอะ แอนจะนึกถึงอีกคนหนึ่งอะค่ะที่ก
ฮิลลารี
เออ ที่เขาเคยแข่งกับทรัมป์นั่นก็แบบ
ชนะด้วยชนะชนะ
อ่า เขาเรียกว่าชนะ อ่า ส
Popular Vote
เออ ใช่ ก็แปลว่ากระแสของผู้หญิงในสหรัฐก็อาจจะมาเหมือนกันหรือเปล่าคะ?
ก็แต่ว่าไม่ได้ชี้ขาดนะครับก็เหม็นเนี่ยคลินตันก็แพ้
อืม
ทีนี้กมลาแฮร์ริสนี่ก็นอกจากความเป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่มีอะไรนี่เหนือกว่าทรัมป์เลยนะครับ
อืม อืม
ผักก้านตองผสมกับเชียงดาทำงานกินน้ำตาลตัวสมุนไพรเนี่ยเขาไม่ใช่ยาพวกนี้คือสมุนไพรทานเช้ารุ่งขึ้นเช้าก็ออกหมดแล้วผักก้านตองเนี่ยดื่มไปแล้วมันทำให้ของเหลวในตัวคุณเบนทั้งหมดเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเหลวเนี่ยเป็นด่างไม่ต้องห่วงว่าน้ำตาลต่ำเพราะเขาจะหยุดด้วยตัวเขาเองเพราะเขาเป็นสมุนไพร